สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ เยื้องๆหน้าโรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยา ผ่านร้าน DIY นี่ฮะซ้ายมือครับโรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยาครับ นี่มีจัดมิสคริสต์มาสนะวันที่25ใกล้จะถึงแล้ว ดูแมวนู่นเดินกระยองกระแยงกระยองกระแยง <laughs> ซอยแคบมากครับซอยนี้ ผ่านมาพอดี ในกรุงเทพครับในกรุงเทพ ชุมชนพัฒนาหมู่2ซอย3นี่ ซอยเมื่อกี้นะ อันนี้พหลโยธิน 54/1 พหลโยธิน50ซอย/2เข้ามาในซอยนะครับนี่เราจะเลี้ยวขวาตรงนี้ ข้ามคลองแล้วครับข้ามคลอง ปากซอย54พหลโยธิน/1ทางแคบมากฮะให้ดู คนที่อยากจะเข้ากรุงเทพนะอันนี้ในซอยพหลโยธิน 54/1 ด้านหน้า 54/2 ถนน เขาบอกว่าพหลโยธิน ขับรถไปทั่วประเทศครับผ่านตรงไหนก็จะถ่ายมาฝากเพื่อนๆ ลองขยันดูรักตั้งดิ เผื่อมันเด้งขึ้นมา เผื่อยอดเงินยอดขึ้นมา นี่ขวามือครับ สะพานดวงมณี เราผิดซอยแล้วเราผิดซอยเพราะว่าถูกต้องไม่เปิดพิกัดที่ ผิดแล้วเราผิดเราเลี้ยวยังไม่ถึงซอยใหญ่ พิมพ์คำว่า
ไปไหน
ตลาด ไทย บางปะอินดีกว่าบางปะอิน น่าจะซอยหน้านะถนนกว้างหรือว่าเราหลุดซอยแล้ว
โอ้ดูพูดแล้วก็เต็มนี่
เสียงดีนะ
บางปะอิน
มุ่งไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ไปตามซอยพหลโยธิน 54/1 เข้าสู่ซอยพหลโยธิน 54/1 แยก 8
แยก8ครับ
อีก 600 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนจันทรุเบกษา
แยก 8 อยู่แล้วข้างหน้าอีก100เมตร
400 เมตร
400 เมตร ให้ดูสภาพถนนครับ พิกัดพหลโยธินครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนจันทรุเบกษา
เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดช่องขวาต้องว่างด้วย
ขับต่อไปบนถนนจันทรุเบกษาอีก 800 เมตร
ถนนเส้นนี้จันทรุ อุเบกขา800 เมตร ตอนนี้อยู่หน้ากองสนามบิน กรมช่างโยธาทหารอากาศ